เนี่ยดูนะคะ น่าดื่มไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลหมักบ๊วยนะคะ วันนี้นะคะ ป้าหมูก็จะมาสอนให้เพื่อนๆแปรรูปบ๊วยกันนะคะ ในช่องป้าหมูพาทำจ้านะ มีคลิปการแปรรูปบ๊วยไว้มากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะการแปรรูปบ๊วยนะป้าหมูก็จะสอนเพิ่มอีกหนึ่งสูตรนะคะ วันนี้เราจะทำไวน์บ๊วยสดนะคะ เราจะใช้บ๊วยสดนะ ที่ผลสุกเหลืองแบบนี้เลยนะ ให้เหลืองกระดังงาแบบนี้เลยนะคะ ลูกเขียวเราไม่เอาไม่ใช้นะ ป้าหมูใช้บ๊วยสดครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโลนี้เยอะมากนะเพื่อนๆนะทำตามสูตรเลยนะคะ สูตรในวันนี้ก็คือบ๊วยสุกครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทรายขาวแบบนี้หนึ่งกิโลนะ แล้วก็ไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะคะ เป็นไซรัปบ๊วยแบบนี้นะ ตัวนี้จะให้ความเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีเนื้อบ๊วยในขวดด้วยนะคะ ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆใช้วัตถุดิบที่หลากหลายนะคะ ในการทำแต่ละสูตรแต่ละคลิปนะคะ มันจะต้องมีความเหมาะสมความ balance กันนะคะ ความลงตัวมันถึงจะอร่อยได้นะ เดี๋ยวเราไปดูการเตรียมบ๊วยกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เกลือนะมาเป็นตัวช่วยนะ เทลงไปเลย ก้นบ๊วยนะคะ มันจะมีขั้วนะ ให้เราเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แคะก้นบ๊วยออกนะขั้วเราจะต้องเอาขั้วของบ๊วยออกก่อนนะเนี่ยป้าหมูเอาออกทุกลูกแล้วนะ เราจะมาคลุกเกลือนะคะ คลุกเกลือหรือว่าขัดเกลือนั่นเองนะ นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะคลุกเกลือเอาไว้แบบนี้นะ เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะคลุกเกลือไว้แบบนี้ สามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะ หลังจากที่เราคลุกเกลือเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผึ่งให้เขาหมาดแบบนี้นะคะ เห็นไหม เหลืองสวยงามเลยนะ ผลสุกเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้เขียวเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าผลที่เขียวนะ บ๊วยเขาจะมีรสเฝื่อนรสฝาดนะคะ แล้วก็จะมีความขมเล็กน้อยนะ ถ้าเพื่อนๆทำไม่ถูกต้องนะคะ ไวน์ที่ได้มันจะขมนะ เพราะฉะนั้นทำตามสูตรที่ป้าหมูสอนนะคะ ใครที่ซื้อบ๊วยมาแล้วยังเขียวอยู่ เราจะตั้งทิ้งเอาไว้ วางในกะละมังหรือวางในกล่องก็ได้นะคะ เขาจะสุกไปเองนะ พอสุกนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนสุกไวนะคะ เนี่ย สุกมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะ วันนี้เราจะใช้น้ำทั้งหมดห้าลิตรนะคะ แต่ว่าป้าหมูจะแบ่งหนึ่งลิตรมาต้มก่อนนะ เปิดเตาเลยนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ป้าหมูจะใส่บ๊วยที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเนาะ เนี่ยใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลทรายขาวนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโล เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปต้องคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดที่ก้นหม้อมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะ ตอนนี้เราก็คนจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะ เพื่อนๆเบาไฟเลยนะคะ เราจะต้มไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะ มาดูกันว่าหลังจากที่เราต้มบ๊วยในน้ำตาลนะคะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ ตอนนี้ป้าหมูต้มบ๊วยในน้ำตาลนะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ถ้าอยากจะให้บ๊วยฉ่ำน้ำตาลมากๆก็ต้มได้ถึง สามสิบ นาทีนะ แต่ว่าต้องเป็นไฟอ่อนนะคะ ป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะ มันก็จะต้มตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้บ๊วยฉ่ำน้ำตาลนะ แต่ถ้าใครใช้เตาแก๊สนะ เพื่อนๆต้องระวังน้ำตาลจะไหม้นะคะ ต้องไฟเบาที่สุดเลยนะ ต้องเฝ้าเขาด้วยนะคะ ตอนนี้ป้าหมูต้มครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว ตอนนี้บ๊วยฉ่ำน้ำตาลมากแล้วนะคะ เราจะปิดเตานะ ตอนนี้ป้าหมูปิดเตาเรียบร้อยนะคะ น้ำเชื่อมใสมากเลยนะ เราจะต้องตุ๋นไฟเบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้บ๊วยเขาฉ่ำน้ำเชื่อมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราจะยีบ๊วยนะ ตอนนี้บ๊วยยีง่ายเลยนะ เพราะว่าเราตุ๋นจนมันเปื่อยแล้วนะคะ เราจะไม่ยีตั้งแต่ตอนที่ดิบนะ เพราะว่ามันจะทำให้ขมนะคะ เราจะยีตอนนี้นะ เนี่ยค่ะ มันแค่บุบๆเขานะ เนี่ย จริงๆมันเอาเนื้อตอนเนี้ยเอาไปทำแยมอร่อยเลยนะ แต่ว่าเราจะหมักไวน์ไปทั้งเนื้อบ๊วยแบบนี้เลย เอาแค่ เอาแค่บุบๆแบบนี้ให้มันเนื้อแตกออกก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันฉ่ำน้ำเชื่อมมากแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เราจะใช้ไซรัปน้ำบ๊วยของติ่งฟงนะคะ เราจะเทลงไปหมดขวดเลยนะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย กลิ่นหอมมาก ตัวไซรัปบ๊วยของติ่งฟงเขาจะมีเนื้อบ๊วยด้วยนะคะเพื่อนๆ ยี่ห้อนี้คือแนะนำเลยนะ นี่นะคะ เทลงไปก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ อุ้ยกลิ่นหอมขึ้นมามากเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ เราคนจนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูจะพักน้ำบ๊วยที่เราต้มนะคะ เอาไว้ข้ามคืนเลยนะ เพื่อให้ได้ความฉ่ำของบ๊วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากที่เราต้มบ๊วยเสร็จนะคะ เราก็พักไว้ข้ามคืนนะ ตอนนี้นะคะ บ๊วยเราก็ฉ่ำไปด้วยน้ำบ๊วยแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ นี่นะ เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือสี่ลิตรลงไปเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนใช้น้ำประปาต้องต้มให้สุกก่อนนะ แล้วปล่อยให้เย็นนะคะ ถ้าใครมีน้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะ แบบนั้นสามารถเทเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องต้มนะ เพราะว่าเขาผ่านการพาสเจอไรซ์ผ่านการกรองมาแล้ว ถ้าใครใช้น้ำกรองนะคะ ถ้ามั่นใจว่าสะอาดนะ เพื่อนๆก็สามารถเทลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เราจะเทน้ำสี่ลิตรส่วนที่เหลือลงไปนะ นี่นะคะ ป้าหมูก็ใช้น้ำกรองเทลงไปเลยค่ะ สี่ลิตร เทลงไปเลยในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้เลยนะ ว่าเราต้องการที่จะหวานมากหวานน้อย แต่ว่าถ้าเราหมักยีสต์ไปแล้วนะคะ ความหวานมันจะหายไปนะ เพราะว่ายีสต์เขาจะไปกินน้ำตาลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะ เพื่อนๆจะต้องเผื่อความหวานให้เขาด้วยนะคะ บางท่านหมักไวน์ไปแล้วถามป้าหมูว่าทำไมไม่เหลือความหวานอะไรเลย เพราะว่ายีสต์เขาไปกินน้ำตาลนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะ เราจะต้องเผื่อหวานไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในถังหมักนะ ถังที่ป้าหมูใช้นะ เป็นถังชนิดแบบมีก๊อกนะคะ ถังนี้ปริมาณ แปด ลิตรนะคะ ถ้าใครมีแกลลอนน้ำที่เป็น ห้า ลิตรนะ ก็เพื่อนๆแบ่งเป็น สอง ถังได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มนะ ป้าหมูจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กไว้นะคะ แล้วเราจะเทสยีสต์ก่อนนะ วันนี้ป้าหมูใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายตามท้องตลาดนะ มีสมาชิกบางท่านนะคะ ถามป้าหมูว่าทำไมป้าหมูไม่ใช้ยีสต์ที่ทำไวน์โดยเฉพาะ บางทีมันหายากนะคะ บางพื้นที่เขาไม่มีขายนะ แล้วก็สมาชิกบางท่านนะคะ เป็นคนแก่นะที่อยู่ต่างจังหวัดเขาไม่เล่นโซเชียลนะคะ เขาก็จะสั่งซื้อใน Shopee Lazada อะไรไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นยีสต์ชนิดนี้นะคะ โลตัสบิ๊กซีมีขายนะ วันนี้ป้าหมูจะใช้ยีสต์ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเทให้ดูว่าใช่ไหมครึ่งช้อนกินข้าว นี่นะคะ ครึ่งช้อนกินข้าวแบบนี้นะ เราโรยลงไปเลย โรยลงไปแล้วเพื่อนๆต้องคนด้วยนะ เราเทยีสต์ลงไปแบบนี้นะคะเป็นการปลุกยีสต์ให้ตื่นนะคะเป็นการ test ยีสต์นั่นเองนะ ถ้าขึ้นฟองแบบนี้หมายความว่าใช้งานได้แล้วเราก็พร้อมที่จะเทลงถังหมักได้แล้วนะถ้ายีสต์หมดอายุดูยังไงยีสต์หมดอายุนะคะมันจะตกตะกอนลงไปเลยมันจะเป็นน้ำใสๆด้านบน มันจะไม่มีฟองแบบนี้เลยนะคะเป็นยีสต์ที่หมดคุณภาพแล้วนะพวกเม็ดยีสต์ต่างๆมันจะตกตะกอนนอนก้นนะคะ จะเห็นแค่น้ำใสๆถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อนๆต้องเททิ้งนะห้ามนำมาหมักนะคะ มันจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นี่นะคะยีสต์ของเราก็พร้อมที่จะหมักแล้วเทลงไปในถังเลยค่ะ ปิดฝานะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องปิดสนิทก่อนนะเพราะว่าเราจะทำการเขย่าถัง นี่นะคะ การเขย่าถังนะคะทำให้ยีสต์กระจายตัวนะและทำงานได้เร็วขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆเขย่าถังแล้วนะคะคลายฝาเกลียวออกเล็กน้อยนะหนึ่งเกลียวพอฟลึบแบบนี้นะให้หลวมๆแบบนี้ได้ละไม่ต้องคลายเยอะนะคะเดี๋ยวแมลงเข้าไปวางไข่นะ นี่นะคะเราจะติดสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะ ป้าหมูหมักวันที่เก้าเดือนสามนะคะ เราจะหมักไว้ประมาณ สองสัปดาห์นะจริงๆถ้าท่านใดที่ไม่ชอบแอลเยอะๆนะคะสามารถหมักเจ็ดวันถึงสิบวันแล้วมาชิมได้นะ ถ้าเพื่อนๆหมักไปเจ็ดวันนะคะแล้วก็ลองลองเทชิมดูนะว่าชอบแอลกอฮอล์ในระดับนี้แล้วหรือยังถ้ายังเพื่อนๆก็ หมักต่อจนครบ นับต่อนะคะจนครบสิบวันนะก็มาชิมใหม่ถ้าใครยังไม่ชอบแอลกอฮอล์ก็หมักต่อไปเลยนะป้าหมูจะหมักไว้สักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน เดี๋ยวครบสิบวันป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะเพื่อนๆรอชมนะวันนี้ป้าหมูมาอัปเดตไวน์บ๊วยไซรัปนะคะผ่านไปหนึ่งคืนเพื่อนๆดูนะเขาทำปฏิกิริยากันแบบนี้นะคะยีสต์เขาเข้าไปกินน้ำตาลนะ มันจะเกิด ก๊าซนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะนี่นะคะมันจะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูในถังนะ นี่นะคะในถังก็จะเป็นฟองแบบนี้นะ เป็นเรื่องปกตินะคะที่เราหมักไป มันจะเกิดแก๊สเกิดฟองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่เราหมักไปแล้วสิบวันถึงสิบสี่วันเราจะพอใจในแอลกอฮอล์แล้วหรือยังเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ไซรัปบ๊วยนะคะเป็นบ๊วยสดนะ เราหมักตั้งแต่วันที่เก้าเดือนสามนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหกเดือนสามนะคะ ใช้เวลาหมักทั้งสิ้นนะคะสิบหกวันนะคะ นี่นะคะตอนนี้ยีสต์เขาหยุดการทำงานแล้วนะคะเห็นไหมคะ น้ำจะใสแล้วนะ เพราะว่ายีสต์ไปกินน้ำตาลเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์แล้วนะคะวันนี้ป้าหมูจะกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันนะคะเดี๋ยวเราจะกรองผ่านกระชอนเลยนะคะ ป้าหมูก็กรองกากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าหมูชิมแล้วนะคะ หมักสิบหกวัน วันนี้เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดนะ แอลกอฮอล์สูงใช้ได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยหอมหวานมากเลยนะคะเพื่อนๆ รอบนี้นะคะป้าหมูจะไม่เติมน้ำตาลเพิ่มเลยนะ เพราะว่าไวน์บ๊วยของป้าหมูนะ ไม่มีความขมความเฝื่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะ แต่ถ้าของท่านใดนะคะ ที่เปิดถังไวน์ออกมาชิมแล้วนะคะ มีความขมความเฝื่อนนะ เติมแค่ห้าสิบกรัมพอนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากที่เราน็อกยีสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเทลงถังบ่มนะ เขาจะทำการบ่มไวน์ไปเรื่อยๆนะคะ กระบวนการบ่มนะคะ คือมันจะหมักบ่มไปเรื่อยๆนะ ยิ่งนานยิ่งอร่อยนะคะ เราจะไม่ให้มีความหวานมากเกินไปนะคะ ถ้าไวน์มีความหวานมากเกินไปมันจะไม่อร่อยนะคะ เพื่อนๆทำตามสูตรที่ป้าหมูให้ไปนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะมีไวน์ที่มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมนะคะ ยิ่งบ่มนานยิ่งอร่อยนะคะ ยิ่งบ่มนานน้ำยิ่งใสนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการน็อกยีสต์กันก่อนนะคะ เราจะเปิดเตานะ ตอนนี้ป้าหมูก็วัดอุณหภูมิได้ที่ สี่สิบห้าจุดเก้า องศานะคะ ก็เราจะน็อกยีสต์ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ายังมีความร้อนในเตาเหลืออยู่นะ เราจะไม่เปิดให้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาได้เลยนะ เราปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งให้ไวน์ของเรานะคะ เป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะ พอได้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เราถึงจะเทลงถังสำหรับบ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ ไวน์บ๊วยของเรานะ ก็ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยนะ ป้าหมูก็จะกรองละเอียดอีกหนึ่งขั้นนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำไวน์ที่ใสนะ ไวน์บ๊วยนะคะ เขาจะมีตะกอนเยอะนะ เพราะว่าจะมีเนื้อบ๊วยนะคะ ป้าหมูก็จะกรองอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก่อนที่จะบ่มนะ นี่นะคะ ป้าหมูก็กรองผ่านกระชอนลงไปในถังเลยนะ ถ้าใครที่เทลงไปพร้อมตะกอนนะคะ เวลาที่เราบ่มไปแล้วนะคะ มันจะตกตะกอนช้ากว่านะถ้าเรากรองกากออกอีกหนึ่งขั้นตอนตอนที่เราจะบ่มนะ มันจะช่วยให้น้ำไวน์ของเราใสเร็วขึ้นนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราปิดฝาถังให้สนิทเลยนะ นี่นะคะ ปิดให้แน่นเลย เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะ หลังจากที่ป้าหมูบ่มไปเจ็ดวันนะคะ จะมาดูซิว่าไวน์บ๊วยไซรัปบ๊วยของเราเนี่ยจะมีความอร่อยหอมหวานขนาดไหนและเราจะได้น้ำที่ใสมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยสดไซรัปติ่งฟงนะคะ หลังจากที่เราบ่มนะคะมาห้าวันนะคะน้ำก็ใสขึ้นในระดับหนึ่งนะเห็นไหมคะ นี่นะน้ำก็ใสขึ้นในระดับหนึ่งป้าหมูก็กรอกใส่ขวดนะคะเพื่อเอาไปแช่ตู้เย็นนะ เราอยากจะให้ น้ำไวน์ใสขึ้นนะคะเราจะต้อง เทใส่ขวดนะคะแล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ เราจะตั้งไว้นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะไวน์ก็จะใสขึ้นนะคะ การบ่มไวน์นะคะบ่มในถังนะคะสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราจะมาเทใส่ขวดแบบนี้นะคะ เป็นขวดแก้วหรือว่าขวดน้ำอัดลมใช้ได้นะคะถ้าเป็นขวดน้ำดื่มใช้ไม่ได้นะถ้าเป็นขวดแก้วหรือน้ำอัดลมนะคะเห็นไหมคะเขาจะตกตะกอนเพื่อนๆเห็นไหม พอตกตะกอนแบบนี้นะคะเราจะเทเปลี่ยนขวดเพื่อเอาน้ำใสๆเขาออกมานะ แล้วเราก็จะต้องตั้งไวน์ของเราอีกนะคะประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะ จะเกิดความใสแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมนี่นะคะอันนี้คือใสเป็นกระจกเลยเห็นไหมคะไม่มีตะกอนนอนก้นด้านล่างเลย นะคะใช้เวลานะคะการบ่มไวน์มันต้องใช้เวลานะ นี่นะคะ เนี่ยใสเป็นกระจกแบบนี้เลย ป้าหมูตั้งอุณหภูมิห้องเลยนะคะไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยนะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะที่ถามป้าหมูว่าเก็บไวน์ยังไงนะคะต้องแช่ตู้เย็นไหมไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยนะคะ การบ่มไวน์เนี่ย มีความสำคัญมากนะคะไม่ใช่ว่ายิ่งบ่มยิ่งอร่อยนะคะมันจะต้องสำคัญที่สูตรด้วยนะถ้าสูตรเพื่อนๆดีนะคะ อร่อยตั้งแต่ตอนต้มเลยค่ะ น้ำจะอร่อยตั้งแต่ตอนต้มเลยนะ นี่นะคะป้าหมูสอนทุกขั้นตอนไม่มีกักสูตรเลยนะคะวันนี้เราจะมาชิมไวน์บ๊วยไซรัปติ่งฟงนะคะเนี่ยป้าหมูแช่เย็นเจี๊ยบๆมาเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเทแบบเพียวๆนะคะไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ ดูนะคะ น่าดื่มไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ หอม หอมกลิ่นบ๊วยมาก หวานอบอวลอยู่ในปากนะคะ มันเป็นรสที่นุ่มนวลมากนะเพื่อนๆนะ ไวน์บ๊วยสดนะป้าหมูใส่ไซรัปติ่งฟงนะคะ ถ้าเราทำขั้นตอนการเตรียมบ๊วยแบบถูกวิธีนะเพื่อนๆจะได้ ไวน์ที่ อร่อยกลมกล่อมป้าหมูบอกเลย กล้าท้าได้เลยนะคะถ้าใครที่ทำบ๊วยแบบไม่ถูกวิธีนะ ขมเฟื่อนกินไม่ได้แน่นอนค่ะต้องเททิ้งป้าหมูสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะทำตามได้จริง ทำแล้วออกมากินได้นะคะอร่อยด้วยนะ กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นวิธีการแปรรูปบ๊วยอย่างถูกวิธีด้วยนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ